กฤษนะทัวร์ยกล้อ ร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยสู่เป้าหมายเมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวไทยเพื่อคนทั้งมวล สัปดาห์นี้ไปเยี่ยมชมเมืองสุขภาพสำหรับผู้สูงวัย สะดวกปลอดภัยทันสมัย ด้วยนวัตกรรมการฟื้นฟูดูแลสุขภาพที่โครงการ Senera Senior Wellness ย่านคูบอนเขตคลองสามวา กรุงเทพมหานครครับ
Senera Senior Wellness เปิดมาได้นี่เข้าสู่ปีที่ สอง ก่อนเรามาทำ Senera เนี่ยเราทำธุรกิจศูนย์การค้ากันมาก่อนห้าง
ค่ะ อ๋อ
The Jazz ไม่ว่าจะเป็น Jazz Green Village Series หรือว่า Jazz Urban ภายใต้ของบริษัท
ค่ะ ค่ะ
เจ เอส Asset จำกัดมหาชน เพราะฉะนั้นในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับก็เป็นช่วงที่บริษัทเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับธุรกิจสุขภาพ ธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุ เราก็เลยอยากทำศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่มีคุณภาพเป็น property ที่ดีด้วยนะครับแล้วก็มี service และการบริการที่ดีด้วย ต้องบอกว่าเราดีไซน์บริการให้ครบวงจรครอบคลุมได้ทั้งหมดสำหรับในรูปแบบของการดูแลผู้สูงอายุ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นผู้สูงวัย ผู้สูงอายุที่รักเรื่องสุขภาพเข้ามาให้เราดูแลได้ สาย slow ที่ต้องการเจ้าหน้าที่ดูแลระดับหนึ่ง
ค่ะ
หรือไปสุดถึงขั้นเป็นผู้สูงอายุแบบภาวะพึ่งพิง ที่นี่ก็ดูแลได้ทุกเลเวลเลย รวมไปถึงการดูแลแบบไปเช้าเย็นกลับเราก็มี Senior Day Care เพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรม เรามีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับเรื่องกายภาพ เพื่อมาทำกิจกรรมให้ senior ท่านทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิต แล้วก็ให้ร่างกายเนี่ยกลับมาแข็งแรงขึ้น อย่างที่รู้ว่า Senera Senior Wellness เราทั้งสองสาขาเป็นศูนย์ Nursing Home ที่อยู่ติดห้างสรรพสินค้าของ Jazz Green Village เราทั้งสองที่ นั่นคือความตั้งใจที่เราอยากได้ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่ยังอยู่ในกรุงเทพเพื่อให้ลูกหลานได้มาเยี่ยมมาเยียนได้อยู่ตลอดเวลานะแล้วเราอยากให้เขาออกไปใช้ชีวิตได้ปกติเลยครับ เดินตลาดนัดกับเราได้ไปช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตได้ลูกหลานมาชวนไปนั่งกินกาแฟได้นี่คือเราอยากได้บรรยากาศของการใช้ชีวิตแบบปกติ
Senera Senior Wellness ที่เปรียบเสมือนเป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้สูงวัยยุคใหม่แห่งนี้ จะตอบโจทย์คุณภาพชีวิตที่ดีกว่าขนาดไหนต้องตามไปชมกันละครับ
ตรงนี้จะเป็น Senera Lounge ตรงนี้เนี่ยเราออกแบบมาให้ถ้าดูคล้ายๆ Lounge กับโรงแรมนะคะ อยากให้ผู้สูงอายุหรือในครอบครัวที่มาเยี่ยมอะค่ะสามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้ก็จะมีชากาแฟนะคะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยเราสามารถให้เขาทำพวกกิจกรรมบางทีก็จะมาดูทีวีด้วยกัน ก็เป็น mini theater เล็กๆ มีห้องสำหรับทำโยคะ หรือบางทีก็เรียนเต้นรำซึ่งเรามีกิจกรรมทุกๆวันผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นห้องจิมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราค่อนข้างลงทุนกับเครื่องออกกำลังกาย เราลงทุนเนื่องจากเรามองว่าคนที่เป็นผู้สูงอายุก็สามารถใช้แล้วก็สบายใจปลอดภัยแน่นอน มีเครื่องบางตัวอย่างตัวนี้ ถ้าเกิดเราเอาเก้าอี้ตัวนี้ออก สามารถใส่วีลแชร์ได
รถเข็น อ๋อ
้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะออกกำลังกายแขนได้เหมือนกัน แล้วที่สำคัญด้านนอกก็จะเห็นว่ามีสระธาราบำบัด ซึ่งเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญที่จะดูแลเรื่องการออกกำลังกายในน้ำก็จะ
ค่ะ
safe ในเรื่องของเข่า ก็จะเป็นลักษณะของการเดินหรือออกกำลังกายอื่นๆ ก็ได้เช่นกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณล็อบบี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะให้ความรู้สึกเหมือนว่าเราพามาถึงปุ๊บเนี่ยแล้วก็เป็นจุดที่เป็นจุด welcome ลูกค้า
มาถึงก็เช็คอินตรงนี้ก่อน
เช็คอินตรงนี้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยไปที่ห้องพักกัน
ประตูทุกจุดนี่ก็คือเป็นประตูบานเลื่อนหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพื่อให้สะดวกกับการเข้าออกของผู้สูงอายุ จะเห็นว่าบริเวณทั้งหมดที่เราออกแบบมาคือเป็นทางลาดหมดเลย เวลาเข็นวีลแชร์หรือว่าเข็นเตียงเนี่ยคือสามารถผ่านเข้าได้สบายทุกประตูเลย ก็ก่อนจะเข้าพื้นที่พักอาศัยอะค่ะ เราก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ใช้เป็นระบบของการสแกนใบหน้า ตรงนี้จะเป็นโซนห้องอาหาร ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ผู้สูงอายุจะมานั่งทานข้าวกัน อันนี้จะเป็นข่าวสาร
ค่ะ
Senera นะคะ
ค่ะ โอ
เราจะมีทริปวัยเก๋า
้
คือเราจะพาไปเที่ยวเดือนละหนึ่งครั้ง
อุ๊ย พาไปเที่ยว โอ้โฮ บรรยากาศดีมากเลยนะแต่ละที่
ใช่ เราจะจัดให้เดือนละครั้งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยเราจะให้เขาช่วยกันคิด
ค่ะ
ว่าเขาอยากจะไปไหน จุดนี้ที่เรากำลังเดินผ่านก็จะเป็น Nurse Station นะคะ ก็จะมีน้องๆ Caregiver ที่ทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุเนี่ย standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย นี่จะเป็นห้องโชว์รูมค่ะ ห้องแรกของเราจะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในโครงการ
ว้าว สวยมาก
เก็บของใช้ส่วนตัวเก็บเสื้อผ้าแล้วเข้าอยู่ได้เลย เพราะว่าเป็น fully furnished แบบนี้เลย
ค่ะ
ห้องน้ำก็ถูกออกแบบมาให้รองรับกับผู้สูงอายุเหมือนกัน วีลแชร์เข้าได้เลยเช่นกัน
ค่ะ
พื้นไม่ลื่น แล้วก็จะมีระบบ nurse call เหมือนกับโรงพยาบาลเลย
ห้องนอนเตียงใหญ่มากนะคะ
แต่ว่าความสูงของเตียงเนี่ยเราก็ออกแบบมาเหมือนกันว่าไม่ให้สูงจากพื้นเยอะเกิน
อืม ค่ะ
เพราะว่าเวลาเขานั่งมาปุ๊บแล้วเขาห้อยขาปุ๊บเนี่ยมันจะเหมาะกับการที่เขาทิ้งใช่ทิ้งน้ำหนักแล้วก็พยุงตัวลุกขึ้น
ค่ะ พอดี
แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยต้องการใช้เตียงไฟฟ้าเราก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเตียงไฟฟ้าให้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ระบบดูแคร์ตรงนี้มันก็จะเหมือนกับ
ค่ะ
Nurse Call แต่ความพิเศษของมันคือมันสามารถโทรหาญาติได้ แล้วก็มันจะมีตัว
ค่ะ
Anywhere Safety ที่พ่วงกันมาด้วยค่ะ ตัวเนี้ยเวลาที่ผู้สูงอายุเข้าพักโครงการเราจะมีให้ เขาก็จะใช้คล้องคอกัน เวลาที่เขาไปเดินเล่นในสวนแล้วสมมติเกิดอุบัติเหตุหกล้มอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ตัวนี้จะส่งสัญญาณโทรหาเจ้าหน้าที่เลยว่าผู้สูงอายุเกิดอุบัติเหตุหกล้มนะ เขาก็จะวิ่งไปยังจุดตรงนั้นได้ตรงจุดแล้วก็ช่วยเหลือได้ทันเวลา
ค่ะ
หรือว่าตัวนี้ค่ะถ้าเกิดต้องการจะเรียกผู้ช่วยเนี่ยก็สามารถกดโทรจากตรงนี้ได้เลยเหมือนกัน
Senera Senior Wellness ย่านคูบอนกรุงเทพมหานคร ตอบโจทย์การรองรับสังคมผู้สูงอายุแบบครบวงจรเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของทุกครอบครัวครับ